สวัสดีเจ้า วันนี้ก้อยปามาลัดเลาะสวนยาง มาผ่อป่าแถวบ้านนั่นแหละ เขียวชอุ่มไปหมดเลย ตรงนี้เป็นสวนทุเรียน สีแดง เปิ้นจะปลูกยาง เป๋นเส้นตางตี้มาสวนของเฮา สวนเฮานี่สามารถมาได้สองฝั่ง อันนี้เฮามาอีกฝั่งนึ่ง อีกฝั่งนึ่งตี้มาตางใก้ๆ ตี้เฮามาประจ๋ำ คือเปิ้นทำตาง ทำถนนอยู่ ต๋อนนี้เฮาปามาตางเส้นพระธาตุ ต๋อนนี้เฮาก๋ายพระธาตุมาแล้ว ตางนี้มันก็จะไก๋หน้อย มันอ้อมเจ้า แต่ว่าถ้ามาตางปกติตี้มานี่ใจ๊เวลาแค่ 10 นาทีเถิงสวนเจ้า แต่ว่านี่ประมาณ 25 เถิง 30 นาทีเจ้า เส้นตางนี่มันจะอ้อมหน่อยนึ่ง แต่ว่าจะมีสวนยางล้อมรอบหนตางสองฝั่งตางเลย อันนี้เฮามาสวนทุเรียน แต่เฮาบ่ได้มาสวนยางเฮา สวนยางเฮาไปอีกฝั่งนึ่ง สวนยางจะใก้กว่าสวนทุเรียน ถ้ามาจากตางใก้ๆ บ้านนะเจ้า แต่ว่าอันนี้มันมาตางพระธาตุ มันเลยไก๋ แต่ถ้าสวนยางนี่ใจ๊เวลาบ่เถิง 10 นาทีก็เถิงแล้วเจ้า แต่ถ้าเป๋นสวนทุเรียนนี่ 10 นาทีเถิง อันนี้เลย เกือบครึ่งชั่วโมงอะ 25 นาทีได้อะเจ้า อันนี้ก็เป๋นสวนปาล์ม สวนปาล์ม สวนปาล์มเปิ้นเลี้ยงเบิร์ดเจ้า อันนี้แต่ความจริงเป๋นนาของต้าไหว ต๋อนนี้เปิ้นจะปรับเป๋นสวนยางหมดเลย เปิ้นบ่ทำนาแล้ว เพราะว่าเปิ้นว่าข้าวราคาถูก เยียะบ่คุ้มเลยเจ้า เยียะยางแบบนี้ดีกว่า เปิ้นได้ทุกเดือน ได้เงินทุกเดือน แต่ถ้าเยียะนามันได้แค่ปี๋ละครั้ง มันบ่คุ้มเจ้า ข้าวซื้อกิ๋นเอา เอ้ยนะ อู้กั๋นละ อย่างบ้านน้องก็ซื้อเอาเจ้า ข้าวนะ ถ้าไปเยียะนามันก็บ่คุ้มเจ้า บ่คุ้มขาย บ่คุ้มกิ๋น บ่ปอเจ้า ตัดสินใจ๋เยียะยางดีกว่า เดือนนึ่งก็ได้หลายอะเจ้า แต่ก็รอเอาประมาณเกือบ 7 ปี๋เถิงจะได้หันผลผลิตเจ้านี่นะ แต่ตรงปู๊นเจ้า ข้างบนปู๊นนะจะเป๋นสวนทุเรียนดาบาวเจ้า แถวนี้จะมีสวนทุเรียนอยู่สามสวน อันนี้สวนตี้ 1 สวนตี้ 2 กับสวนตี้ 3 อยู่ใก้กั๋น ของน้องกับของน้านึกเจ้า เจ้า วันก่อนเอาแมคโครเข้ามาทำ เนี่ยเจ้า จะเริ่มเข้า โอ๊ย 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 สวนเฮาจะอยู่บ่ไก๋นะ แต่ว่าเนี่ยเฮาได้อ้อมไปอีก เป๋นเกือบ 2 กิโลเจ้า สวนยาง เอ้ย สวนทุเรียนเฮาอยู่ลายตรงนี้เอง เนี่ย ลายตรงนี้ไปข้างบนปู๊นเจ้า เดี๋ยวใก้เถิงสวน เดี๋ยวเฮาถ่ายหื้อดูอีกทีนึ่ง
จ้า
ป้า <laughs>